อาด
เบิ่งพี่น้อง
พี่น้องอาญะเลยบาดนี้
<laughs> มันก็ทุเทียที่เคยซื้อมาครับผม
คือคักแท้
อีกตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่งออกกัน
อาญะเลยบาดนี้
แต่แต่เคยตึกมาประมาณปานนี้ น้ำขึ้นหลาย
ขึ้นหลายแล้วนะ หม้องหม้องเฮาเคยตึกมันสิตึกได้บ่มีหม้องตึกบ่
ไหลพร้อม น้ำไหลพร้อม
เออคันมันขึ้นมันก็ไหลแรงธรรมดาล่ะ
ปลาคือว่าต่ำปะ
น้ำขึ้นบ่อึดหม้องคลองติ <coughs> จักโตเห็นจักโต
ฮะ
อืมปลากระแยงเด้นั่นนะ <laughs> ระวังเงียงเด้อ
สองตัว
สามกับปลากระแยงติ
ใส่เนี่ยเนาะ โอ้มันอยู่กับไม้
ปิดไฟเธอเนี่ยเหลี่ยม
ทำตึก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 รถโอ้ตึกบ่กวมมันตัวนี้นะ
ปลายังไง
ปลาปู ปลาที่สวนนี่ออก
ยังคือกำขึ้นโอ้โอ้เอาขึ้นมา
ปลาคือล่ำที่สวนนี่มันออกสิวะ
มันก็สิออกตัวมึงลักษณะการกำขึ้นมาเนี่ยตีนกับอันนั้นอยู่คนละหม้อง
โอ้เสียดายแต่ว่าปลาคุยล่ำใหญ่เลย
นี่ดิ
เออที่เป็นตัวนี้นะ อืมปลาบู
โอ
ปูกับปลาอย่าง
้ ปลาบูปลาเจ
เอ้ามันมัน
เก็บปลาก่อนบัดนี้ อิหยัง หึ อิหยังล่ะ
ปลาปลาเหี้ย
ปลาติ เออเอาเข้าทางใน ดึงหัวมันไกลไว้แฮ่งดี มีไหม โอ้โอ้ โอ้หมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว
เฮ้ยพี่น้องเลย เจอช็อตเด็ดช็อตเด็ดเข้าไป
แหเสียงป่า
กูนะ กูนะพี่น้อง
โอ
ปลา
้
แป้งปลาเจคือเก่าครับ
อืม
ปลากระมังครับกระมัง ปลากระมังครับ เอากดปลาครับ
ดึงไปก่อนดึงไปก่อนเดี๋ยว
ปลากดปลา
เอาบักหอย ปลาดูมันสิได้สิบเลย
อืมนี่แต่ปลากระมังอย่างเดียว ปลาคือบ่ต่ำว่ะ
ว่าแต่บ่ของ
นี่ปลา เปียง
แหเสียงป่าเด้ ป่าเงียงอีกแล้ว อยู่นอกคืออยู่ใน
พักน้ำมันนี้
จ้ะป่าอีแป้งอีกนะจ้ะ
ส่วนมากปลาอีแป้ง
อืม
ประมาณห้า
ใช่ละป่าเงียง
หกตัว
หนึ่งสองสาม
ปลาเงี้ยงตัวหนึ่ง
สี่ห้า หก
ถือว่ามันอยู่ดอก
อุ้ยอุ้ยดึงลงแม่เธอเร็วๆ
เร็วเร็วไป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 
เหี้ยนี่
ได้บ่ปลาอีหยังบ่
ปลาซุ่มมันเต้นกันนี่ปลาซอยปลา
ตัวใหญ่เรียกว่าหันตัวไทยอยู่
คุยล่ามหันตัวเออ เหลือบ่พี่น้อง อู้ได้อยู่ดอกเว้ย
ของไม่เสย
ของกระสร้างมันได้อยู่ อุ้ยขันแม่นวังหันขันแม่นมันบ่ค้างอันให้สิได้ นาน
ได้หลายอยู่ได้ล่ะเออ นี่ หกเจ็ดตัว ขนาดว่าข้างเอ้า ปลา ไม่เจ็บ ไม่มาของไว้ว่า
ไม่ซุ่มนั่นแล้ว บู ป่าคุยล่ามตัวใหญ่ใหญ่
เนี่ยข้างครับพี่น้อง
ขนาดว่าตึกแหข้าง โอ้ขันแม่นบ่ข้างก็สิคักเนาะ ข้างอยู่ตั้งว่าโดนว่าดี
ตัว
เจอเลยได้จักตัวเอ้าว่ามันปลาคุยล่ามมันบ่แม่นติมันเป็นปลาเจติ
เอ้า ปลาเจติ
ยังว่าว่ามันปลาคุยล่ามเด้วังหัน
จะบอกได้ว่าออก
คิดว่า
โอ้ยออกติเอามันก็ที่ออกไว้เถอะ
ออกแน่นอน
อืม
ปลาคุยล่ามคักๆเดี๋ยวเบิ่งวังหันจังหวะเธอจุ่มแล้ว
เอามันไม่ได้อยู่ในเหียติ <laughs> เอาเอาไปยังเอาไหม
ไม่อันนี้มาแต่ใส่มื้อนั้นคือบ่มี
นี่ นี่
ติ ของบ่ คือบ่
คืออยู่คืออยู่ โอ้สิต้มหลาย
โอ้ ไข่อยู่เว้ย โอ้ แหเสียงกว่า เอาละเอาละอย่ายั่วคักหลายมันสิออกคือบังหันปาด
เขาเผา เบิ่งพี่น้อง
พี่น้องอาญะเลยบาด
มัน ก็ทุเทียที่เคยซื้อมาครับผม
คือคักแท้
อีกตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่งออกกัน
อาญะเลยบาด
แต่แต่เคยตึกมาประมาณปานนี้
ตะเพียนตัวนี้ตัวนี้
อืม นี่พี่น้อง นี่ละมันก็ทุเทียที่เคยตึกมา ตัวใหญ่มันตัวใหญ่ก็ เฮ้ย ปลาคุยล่ำตะเพียน นี่แต่แม่นอ้วนมันขึ้นน้ำขึ้นเอาเก็บปลา
เอองาม งามงามงาม อุ้ยตำไม้ตำไม้ <laughs> ดึงหัวกายไว้นะ ตึกงามๆได้มีปลาบ่ หลายๆเด้อปลาสิเหลือซ้ำใด <laughs> เอ้า ไม้อยู่ในน้ำเนาะมันบ่เหลียวเห็น มีคือบังหันบ่ เอาเอามีหอดไม้ขึ้นมานำ เอาเอาไข่อยู่เด่นล่ะ เหี้ยโอ้ ปาด <laughs>
โหดปลาแล้วครับ
อุ้ย
บดหน่อย บักเศร้าสามสิบ
หรือมันอีกแล้วมันอีกแล้วพี่น้อง แหเสียงป่าคักๆตัวนี้
บน เอ้ยพี่น้อง เอาบักเศร้าโตพุ่นละคิดว่า
มันมันมัน
เอาเก็บปลาพี่น้อง ไม่ครับ
อุ้ย
เอาพ่อไปแล้วล่ะ
อุ้ยได้อีกแล้ว ปลาอีหยังปลาคุยล่ามหรือปลาหยัง อู้ปลาคุยล่ามอีหลี
ใส่ไฟไฟอยู่ใส่
เอ้ย
ไม่หลาย
คุ้มค่าคุ้มค่า คุ้มค่าเฮ็ดออกยากอยู่ คุณน่ะ
สิบก็ตัวอยู่ดอก โอ้เก็บปลา ต้นตึกความยาความไม่
พายยากไหมเธอ มันเวิ้นขึ้นมาฮอดหม้องนี้พายยากโลด ได้ เออเออลงโลด มันเคียงไม้ตัวนั้นล่ะ อิหยังก็มาอยู่เคียงเฮา บัดซั่วเฮาสิเวินเข้ามาน่ะ ดึงหัวเหี้ยซวยรวยไปพุ่นซะ เป็นตาคือวะ
จักก็มีมิกบ่
<laughs> มันได้แต่อยู่หม้องอยู่อั่นหม้องของๆว่านั่นติ โอ้ได้อยู่ดอก
มันบ่มีไม้มันโล่งโพด
อือ หม้องมีไม้คือทรงได้ว่าซั่น ได้สี่
สี่ตัว
อือได้สี่ เอ้าไคอยู่ดอก ค่อยๆค่อยๆเลิกอยู่เด้
ย่อไปกัน ป่าก็บ่ต่ำแน่
ตีตามคือสิเป็นตามันเนาะ
โว้ยคันปลามีใหญ่นี่ตึกๆอยู่กับแหแล้ว บ่เสีย มันมันแห้งโพด พี่ตัวนึงยังถึง
อืมได้อีก
เอ้าวานปากคุยล่ำเมื่อปลาเกียตัวนี้ กิน อีกตัวนึง
อืม
ปลาหางเกาะ หลังเกาะสิ
น้ำคือส่งหลายเถอะวะ พุ่นนี่ตัวหนึงอยู่เทิงๆพุ่น
โอ้แต่ตัวนี้นะบอกว่าตัวนี้
เอาเอายกขึ้นก่อนดูเดี๋ยว มัน ต้องหันมันสิงมาเลย
ไปอีก ตอบในสิบเนาะ
<laughs> แหเสียงป่าเด้พี่น้อง <laughs> ว่างหันวานได้เจ็ดตัวพอเฮ็ดออกเบิดแล้วได้ตั้งว่าสิบตัว งวดนี้ก็บ่แม่นเจ็ดหรือแปด
อืม อืมอืม
เอาเก็บปลากันนะ
นี่ว่า อ่านี่อยู่ถึงป่า มีป่านี่อยู่ทั้งทั้งทั้ง ยันทั้งทั้ง นี่อยู่ หาน้ำไป อีกตัวหนึ่ง
ข้าวข้าวสี่ บ่ได้จังหวะตึกเนาะ
อืม เก็บปลา
ตึกแม่
เปลี่ยนมัน สี่สี่ตัวหนึ่ง
มันสิอยู่บ่อนป่าน้อยให้จังได พุ่นทั้งพุ่นเฮ้ยอุ้ยนั่นนั่นเห็นไปนั่นออกแล้วมัน
เฮ็ดจังได
<laughs> มันแหทีอันแหห่างก่อนป่า มีอันนี้ไหม <laughs> ป่าโดดออกจากแหนะพี่น้อง
ตะเพียน
เอ้ยมันเหรอ ป่ามันอยู่เทิงฝั่ง
น้ำเขาเหียบ
นั่นเอาลงมา ตะเพียน จักตัว
เพียนสอง
ตะเพียนสองปลาเจ ปลาซอย
เป็นสิบอยู่ดอก
เป็นสิบอยู่ดอกพี่น้อง มันอยู่ตั้งแต่ซุ่มมันบ่อยู่แหกัด สัตว์ออกบ่แม่นสองหรือสามตัวแต่เฮาเห็นสัตว์ขึ้นเทิง <laughs> เอาเก็บปลาก่อนบัดนี้ ต้องขึ้นไปสูงกว่านี้อีกเนาะ เพราะว่าน้ำมันไหลแห้งฝั่งนี่
เป็นไปได้ยังไง
เห็นอยู่ทางนี้ตัวหนึ่ง
อืมสองตัว
สองตัวกับบ่ตัวน้อยหรอกเว้ย สาม <laughs> เหียเสียงป่า สามตัวพี่น้องมองสุดท้ายแล้วจ้ะ
เอาพี่น้อง ทั้งหมกหอย ปลาบูในป่น <laughs> ปลาตะเพียน ปลาเจส่งตัวไข่ได้หนึ่ง
มีแกงจักเทีย
<laughs> แยงนี้เนาะปลาขี้ก้างเนาะ
ปลาบูน่ะ
โอ้ยปลาบูตัวเดียวนึง
ปลาได้หลายสิบ่มีปลาสวย
ได้หลายก็สุเทียได้นี่
น่ามาไม่ไหว
ได้หลายก็สุเทียอยู่ จักโลก็ไว้สั่งเบิ่งทั้งเบิด
สี่สี่โล
อืมก็สิประมาณสามโลกว่าอยู่ดอก
อืมบ่หอยบ่พอโลดอก
อืม ประมาณสามโลกว่านะครับ หมันอยู่มันหมันก็สุเทียอยู่
เอาเสียงมาลงเลยเอาเสียงมาลง